สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับช่องเฟย่าแคนดี้นะคะ
พบกับเฟซ
วันนี้
วันนี้เราจะมา
ถือขึ้นสิลูกถือขึ้น
รีวิว
วันนี้นะคะเรามานำพานบูชานะคะ รูปพญานาคเงินทองนะคะนำมาสักการะ องค์พ่อปู่และแม่ย่านะคะ ในวันนี้นะคะ
สวยมากเลยค่ะเฟย่าชอบ
สวยงามมากเลยนะคะ
เพศเมียนะคะ
องค์พ่อปู่และแม่ย่านะคะ ซึ่งวันนี้เรามาทำบุญในวันหยุดกันนะคะ ค่ะ พาน ชุดแรกเราถวายไปแล้วทางฝั่งทางโน้นนะคะ
เป็นสีม่วงนะคะเป็นแบบ
อันนี้เป็นพานชุดที่สองนะคะ
องค์ใหญ่ๆเหมือนอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเป็นสีม่วง
ที่นี่ค่ะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่วัดป่าปากโดมค่ะ
ใช่ค่ะ
เรามาสักการะบูชาพ่อปู่และแม่ย่ากันนะคะ ในวันนี้ค่ะ คนมาเยอะเลยนะคะ จุดธูป7ดอกค่ะ
เดี๋ยวหนู
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอาไว้ตรงกลางเลย ตรงกลาง เรานำไปถวายนะคะ อันนี้คือจุดที่สอง น้องเฟย่าลงมาค่ะ
สีเรานะคะ สีเราเป็นสีเงินกับสีทองค่ะ ส่วนตรงนู้นนะคะเราเอาเป็นองค์ใหญ่เหมือนตัวสีแดงตรงนู้นเป็นสีม่วง
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงเพศผู้ เพศผู้จะเป็น
นี่ค่ะ
สีเขียวเพศเมียจะเป็นสี
ที่เรานำขึ้นไปถวายเมื่อสักครู่นี้นะคะ คู่เงินคู่ทองนะคะ
อะไรอะ แม่ค่ะไปให้เพื่อนๆดูสีม่วงด้วย เพื่อนๆยังไม่ได้ดูสีม่วง ไปดูสีม่วงก่อน
โอเค ฮะ
ไปดูสีม่วง
สีม่วงเหรอ
เพื่อนยังไม่ได้ดูสีม่วง
สีม่วงเหรอ สักครู่นะคะ สักครู่เราถวายสีม่วงนี้นะคะ
ของเราเป็นตัวนี้นะคะ
สีม่วง พญานาคสีม่วง
ของเราเป็นตัวนี้ค่ะ
พานค่ะ พานสีม่วง นะคะ ที่เราถวายไปชุดแรก เอามาน้องเฟย นะคะคน เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวขอบูชาก่อนค่ะ